กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงการใช้ชีวิตภายในเรือนจำนะครับ EP 2 นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงน้องแล้วก็ซาเมียนะครับนะว่าคนเหล่านี้นะครับหรือว่าคนกลุ่มนี้เขาใช้ชีวิตกันยังไงภายในเรือนจำนะครับก็มาฟังกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือน้องนะครับนะ คำว่าน้องเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับน้องนะครับ มันเป็นคำพูดของผู้คนในเรือนจำนะครับที่ตัวเล็กๆนะ อายุน้อยๆนะครับหน้าหวานหน้าอ่อนนะครับเนื้อตัวสะอาดลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าน้องนะครับไม่ใช่ว่าอายุ40หนัก100โลนะครับนะถึงจะเป็นเกย์เป็นคู่ขากับใครก็แล้วแต่นะครับเขาก็ไม่เรียกว่าน้องนะครับเขาจะเรียกเฉพาะนะครับคนที่อายุน้อยๆนะครับยังเด็กอยู่นะครับนั่นก็คือความหมายของคำว่าน้องนะครับนะทีนี้เรามาพูดถึงการใช้ชีวิตนะปกติแล้วน้องเนี่ยนะครับก็ใช้ชีวิตเหมือนนักโทษทั่วๆไปนะครับเพียงแต่ว่านะครับมีคนดูแลนะครับมีคนคอยเลี้ยงดูนะครับลักษณะแบบนี้เขาถึงเรียกว่าน้องนะครับ สำหรับคนที่นะครับมีน้องนะครับส่วนมากก็จะเป็นพ่อบ้านเป็นขาใหญ่เป็นคนที่มีเงินในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันต้องดูแลนะครับลักษณะคล้ายๆกับกระเทยนะครับนะแต่ว่าวิถีชีวิตของน้องเนี่ยมันจะแตกต่างกับกระเทยนิดนึงนะครับเพราะว่าความเป็นน้องนะครับ มันไม่ใช่ลักษณะของคู่รักที่ชัดเจนนะครับนะน้องเนี่ยจะมีความเป็นแบบว่าดูแลกันนะครับคอยหยอกคอยกายนะครับคอยหอมแก้มคอยกอดนะครับลักษณะจะเป็นแบบว่านะครับหยอกล้อกันนะครับนะไว้หยิกไว้หยอกนะไว้กระเซ้าเย้าแย่นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับน้องก็จะดูแลพี่พี่ก็จะดูแลน้องนี่คือลักษณะของความเป็นอยู่นะครับนะทีนี้คนที่เป็นขาใหญ่คนที่เป็นพ่อบ้านหรือว่าคนที่เขามีน้องนะครับนะเขาก็จะเลี้ยงดูในส่วนนี้นะครับนะส่วนน้องก็จะได้รับการนะครับดูแลนะครับนะเอาใจใส่นะครับซื้อข้าวให้กินซื้อเสื้อผ้าให้ใส่นะครับนะขาดเหลืออะไรนะครับคนที่เขาเลี้ยงดูเนี่ยเขาก็จะคอยนะครับ support คอยดูแลนะครับซื้อข้าวของเครื่องใช้ให้นะครับลักษณะของการใช้ชีวิตนะครับส่วนมากจะตัวติดกัน ถ้าสมมุติว่าพ่อบ้านไหนเขามีน้องนะครับน้องก็จะอยู่คู่กับเขาเลยนะครับคอยบีบคอยนวดคอยหานั่นหานี่มาให้กินนะครับนั่งด้วยกันก็กอดก็หอมนะครับลักษณะของ ความสัมพันธ์มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับหรือว่าเวลาอาบน้ำน้องก็จะอาบใกล้ๆนะครับคอยถูหลังให้นะ คอยฟอกสบู่ให้ นี่คือลักษณะของความเป็นน้องนะครับนะ มันไม่ได้แสดงออกแบบเพศสัมพันธ์ชัดเจนนะครับนะมันเป็นลักษณะของการดูแลกันมากกว่าหลายคนอาจจะถามว่าแล้วน้องเนี่ยโดนเอาตูดไหมมันขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์นะครับว่าคู่นั้นเขาจะยินยอมกันมากน้อยขนาดไหนนะครับบางคู่ก็แค่นะครับกอดกันหอมกันดูแลกันไปนะครับหรือบางคู่ก็ถึงขนาดเอาตูดกันนะครับเวลานอนด้วยกันอย่างนี้นะครับนอนก่ายนอนกอดกันไปมานะครับมีอารมณ์ก็สอดใส่ก็มีนะครับนะมันขึ้นอยู่กับระดับความสัมพันธ์นะครับว่าสองคนเนี่ยเขาจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมากน้อยแค่ไหนมันแตกต่างจากกระเทยนะครับนะอย่างกระเทยเนี่ยเผลอไม่ได้นะครับเผลอเป็นตำเผลอเป็นเอาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ทางเพศเนี่ยมันชัดเจนนะครับแต่น้องเนี่ยมันมีเส้นบางๆอยู่นิดนึงนะครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเน้นไปทางเพศหรือเน้นไปทางการดูแลกันแค่หยอกแค่กอดแค่หอมนะหรือบางคู่ก็อาจจะสอดใส่กันนะครับเวลามีโอกาสนะครับหรือว่าเวลานอนด้วยกันข้อที่น้องได้เปรียบกระเทยก็คือนะครับกระเทยเนี่ยนอนแยกห้องนะไม่ได้นอนร่วมกันกับคู่ขาหรือว่าไม่ได้นอนร่วมกันกับคนที่ดูแลแต่น้องเนี่ย สามารถนอนด้วยกันได้นะครับบางคนเนี่ยนะครับเขารู้จักเจ้าหน้าที่นะครับเป็นพ่อบ้านเป็นขาใหญ่นะครับเขาเลี้ยงน้องไว้อย่างนี้เขาก็ไปขอเจ้าหน้าที่นะครับ ให้ไขว้ห้องให้ให้สับห้องให้นะครับนะเขาจะได้นอนกับน้องเขานอนกายนอนกอดนะครับอยู่ด้วยกันไปมาความสัมพันธ์ก็ลึกซึ้งขึ้นนะครับบางทีก็ช่วยตำให้นะครับดึกๆมาก็อาจจะมีถกกางเกงไถล่องตูดนะครับหรือ ถึงขั้นสอดใส่เลยก็มีนะครับมันขึ้นอยู่กับข้อตกลงนะครับว่าเขาตกลงกันยังไงเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมากแค่ไหนเขารักกันมากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าความเป็นน้องเนี่ยส่วนมากจะยอมเป็นคนๆนะครับไม่เหมือนกระเทยกระเทยเนี่ยถ้าสมมุติว่าผัวปล่อยตัวไปผัวย้ายไปเรือนจำอื่นผัวย้ายไปแดนอื่นเนี่ยส่วนมากก็จะมีคนใหม่เลยนะครับนะหรือบางทีเป็นกระเทยฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยนะครับใครจ่ายบุหรี่2 ซองก็โมกให้ก็ตำให้นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนั้นนะครับนะหรือไม่วันเสาร์อาทิตย์นะครับกระเทยบางคนก็ขายเลยนะครับตกลงกันบุหรี่2 ซองช่วยตำให้ช่วยโมกให้นะถ้าบุหรี่3 ซอง4 ซองอาจจะมีสอดใส่ลักษณะก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยเขาจะยอมเป็นคนๆไปนะครับนะสมมุติว่าเขารักคนนี้เขาชอบพี่คนนี้เขานับถือพี่คนนี้เขาก็อาจจะให้พี่คนนี้สอดใส่นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูเป็นน้องแล้วกูต้องไปเอากับใครมั่วก็ได้มันแตกต่างกันนะถ้ากระเทยเนี่ยเขาแสดงออกชัดเจนนะครับผัวย้ายแดนก็ได้แต่ตีธงนะครับนะบางคนมือตีธงนะครับตูดยังให้คนอื่นซอยอยู่เลยก็มีนะครับนะแต่ว่าน้องเนี่ยบางทีนะครับเขาชอบคนนี้เขารักคนนี้เขาให้พี่คนนี้คนเดียวนะยอมพี่คนนี้คนเดียวนะครับให้กอดให้กายบางทีให้สอดใส่นะครับมีอะไรกันทางตูดก็ว่ากันไปนะครับแต่เวลาพี่คนนี้ย้ายออกไปปุ๊บความเป็นน้องบางทีก็หายไปเลยนะครับเลิกเป็นน้องนะครับใช้ชีวิตแบบนักโทษปกติก็มีนะครับนะคือความเป็นน้องเนี่ยมันเหมือนกับเรานับถือใครสักคนหนึ่งให้เป็นพี่ให้ดูแลเรานะครับ ยอมคนนี้คนเดียวนะมันแตกต่างจากกระเทยนี่คือความเป็นน้องนะครับส่วนชีวิตประจำวันหรือว่าชีวิตปกติเนี่ยก็คือผู้ต้องขังทั่วๆไปนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของความเป็นน้องนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับหวังว่าเพื่อนๆที่ไม่เคยเข้าไปในเรือนจำจะเห็นภาพนะครับว่าน้องเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับทำไมเขาถึงเรียกว่าน้องนะครับต่อมานั่นก็คือซาเมียนะครับซาเมียคือใครนะครับซาเมียก็คือนักโทษหรือว่าผู้ต้องขังทั่วๆไปนะครับลายเต็มตัวตัวใหญ่นะครับเล่นกีฬานะครับเตะฟุตบอลเดินถอดเสื้อขึ้นกองงานนะครับแต่มันจะมีมุมเล็กๆนะครับที่เขามีความสัมพันธ์กับคู่ขาเขานะแต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เปิดเผยเหมือนกับน้องนะครับนะอย่างน้องเนี่ยเวลานั่งอยู่กับพ่อบ้านนั่งอยู่กับขาใหญ่นะครับนั่งอยู่กับคนดูแลเนี่ยเขาจะยอมให้กอดให้หอมแก้มนะครับมีโอบเอวมีโอบไหล่กันนะครับนะมีนอนหนุนตักกันแต่ซาเมียจะไม่เปิดเผยแบบนั้นนะครับความสัมพันธ์ของซาเมียจะเป็นแบบลับๆนะครับดึกดึกดื่นดื่นตีสองตีสามนะครับเป็นคู่ขากัน นอนติดกันนะครับปรากฏว่านะครับยอมถกกางเกงให้คู่ขานะครับเอากระเจียวสอดใส่เอากระเจียวถูล่องตูด อยู่ดีๆนะครับมีการคุมโปงเชิดสิงโตอยู่ดีๆมีการนอนตะแคงให้คู่ขาสอดใส่อยู่ดีๆนะครับมีการนอนคว่ำหน้านะครับให้คู่ขาที่เขายอมนะครับ นอนทับนะครับแล้วมีอะไรข้างหลังนะบางทีก็แอบตำให้กันบางทีก็แอบโมกให้กันลักษณะของซาเมียจะเป็นแบบนี้นะครับไม่เปิดเผยแตกต่างจากน้องแตกต่างจากกระเทยนะครับนะแต่ซาเมียเนี่ยเวลาอยู่ต่อหน้าผู้คนเนี่ยจะไม่ทำอะไรแบบนั้นนะครับนะเป็นเพื่อนกันเดินกอดคอกันนะครับแต่ในอีกมุมนึงนะครับเวลาลับตาคนเวลาคนนอนหลับหมดนะครับกับมีเพศสัมพันธ์กันนะครับนะยอมให้อีกคนสอดใส่ยอมอมให้ยอมโมกให้นะครับลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะครับเขาถึงเรียกว่าซาเมียนะครับเพราะว่าอะไรครับมองข้างนอกนะครับดูดุร้ายลายเต็มตัวนะครับนะบางคนอาจจะมองว่าเป็นซามูบางคนอาจจะมองว่าเป็นขาโหดนะครับแต่พออยู่ในมุมเหงาพออยู่กับคู่ขานะครับกลายเป็นเมียยอมเป็นเมียนะครับเขาก็เลยเรียกว่าซาเมียนั่นเองนะครับส่วนชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตของซาเมียก็คือผู้ต้องขังทั่วๆไปนะครับนะดูภายนอกเราจะดูไม่ออกนะครับนอกจากเราจะไปเห็นพฤติกรรมนะครับเราถึงจะร้องว่าว้าวเกิดอะไรขึ้นนะครับกับผู้ชายคนนี้นะครับลายเต็มตัวนึกว่าเป็นซามูที่ไหนได้กลายเป็นซาเมียซะงั้นนะครับนี่ก็คือนะครับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับจริงๆแล้วความสัมพันธ์ในเรือนจำนะครับแต่ละที่แต่ละเรือนจำนะครับความสัมพันธ์ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับตามองค์ประกอบร้อยพ่อพันแม่นะครับหลายคนนะครับอยู่ข้างนอกมีครอบครัว เข้าไปอยู่ข้างในนะครับกลายเป็นเมียกลายเป็นน้องนะครับคนอื่นก็มีนะครับเวลาออกมาจากเรือนจำก็มาใช้ชีวิตเหมือนที่เคยอยู่ข้างนอกนะครับกลับมาอยู่กับลูกกับเมียพอไปเจออยู่ในเรือนจำปุ๊บเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมกลายเป็นน้องคนอื่นทำไมกลายเป็นเมียคนอื่นลักษณะแบบนี้มันก็มีให้เห็นนะครับนะลักษณะของการเบี่ยงเบนทางเพศนะครับนะเวลาเราอยู่ข้างในเรือนจำนานๆนะครับมันจะเริ่มมองผู้ชายด้วยกันสวยนะครับนานๆเราถึงจะเจอผู้หญิงทีนะครับนะอย่างญาติมาเยี่ยมถึงจะได้เจอผู้หญิงนะหรือบางทีนะครับอาจจะมีหน่วยงานเข้าไปฝึกอบรมอาชีพนะครับถึงจะได้เจอผู้หญิงแต่ถ้าเราอยู่แต่ในแดนนะครับไม่ได้ออกไปนอกแดนเนี่ยแทบจะไม่เจอผู้หญิงเลยนะครับดังนั้นเวลาเจอกระเทยสวยๆเข้ามาในแดนนะครับเกิดอารมณ์นะบางทีเจอผู้ชายผิวขาวๆนะครับเฮ้ยไอ้นี่มันหน้าหวานไอ้นี่มันสวยมันจะเริ่มมองแบบนั้นนะครับถ้าอยู่ไปสักครึ่งปีอยู่ไปปี2ปีนะครับมันจะมองผู้ชายด้วยกันสวยนะลักษณะของการใช้ชีวิตภายในเรือนจำนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดแบบผมนะครับนะบางคนอาจจะมองไม่เหมือนผมบางคนเขาก็ไม่ยุ่งนะครับนะอ่านหนังสือทำมงธรรมะนั่งสมาธิก่อนนอนนะครับเวลากระเทยสวยๆเข้ามาภายในแดนนะครับมันจะเป็นเรื่องตื่นเต้นนะครับนะมีเสียงโห่ร้องนะครับมีเสียงร้องแซวนะครับของผู้ชายภายในแดนนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยว่าเฮ้ยคนนี้สวยว่ะเฮ้ยคนนี้จะไปอยู่บ้านไหนวะพ่อบ้านคนไหนจะเอาไปวะเฮ้ยใครเงินถึงวะโอ้โหอย่างสวยเลยอย่างกับนางฟ้านั่นนี่นู่นมันจะเป็นที่ฮือฮามากนะครับเวลากระเทยสวยๆเข้ามาภายในแดนนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะใส่ร้ายผู้ใดผู้หนึ่งนะครับให้ได้รับความเสียหายไม่ได้เหยียดเพศนะครับเป็นเพียงการบอกเล่าเรื่องราวในอดีตนะครับของผู้คนภายในเรือนจำนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม